ขึ้นมาทำไมฮะ ไอเหม็น ขึ้นมาก็ลำบาก ขาก็เจ็บ นะนะนะดูดูท่าเดิน
แล้วทำยากเปล่า มันจะใช้จริงหรือเปล่า
นี่อีกตัว
เราต้องเดินไปถึงไหนเนี่ย
อันนี้ก็พิการ
นี่อะไร
ลงจากแคร่ไม่ได้ขาเจ็บ
เจ๊เจ๊ ถ้าจับเสือไม่ได้นะไม่แน่คืนนี้อาจจะได้กินเนื้อหมูป่าก็ได้
นี่ดูขามัน ไอเหม็นชอบไปกัดมันเนี่ย
นายรู้ได้ไงอะ
น่าสงสารดู น้ำตาไหล
เจ๊ ลืมตาดูสิ
เดินก็ไม่ได้ไอหมาพิการ
ต้นมันเพียบเลยเนี่ยหมูป่ามันก็มาขุดกินหัวมันน่ะ นี่หมูป่ายังฉลาดพอที่จะรู้เลยว่าต้นไหนคือต้นมันน่ะ
เนี่ย
อย่ามาว่า
ไอนี่ก็ชอบไปกัดไอตัวเล็ก
ฉันไม่ใช่หมูป่านะเว้ย
ไม่ใช่แต่อีกหน่อยก็ใกล้แล้วล่ะ
แต่มันก็ ให้เกียรตินะ ไม่กระโดดขึ้นไปกัด ตอนมันลงมา ไอ้นี่ก็ลงมาไม่ได้ ไอ้เนี่ยมาอ้อนอีกแล้ว มาอ้อนอีกแล้ว อันไหนอันไหนอ่ะ ดูดูดู อ่ะ นอนปั๊บ อ่ะ นอนปั๊บ อืม
นายดูนี่ดิ
เอออะไรอีกเจ๊ฮะ